มาจ้าสวัสดีค่ะมาตัวมือนี้สิค่ะเก็บเพชรกับลูกกับหลานนอกจากนอกรุกมานนี่นะไออุ่นสบายอุ่นน่าอุ่นไอนะอุ่นกุ๊กมันอ่ะไอนะกุหนนอกมันสบายสตึกได้เห็นนี่นี่เนี่ฮะนี่ฮะกุ้งมันนายนา กิบทีนี่พี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งซอยข่อยเนี่ยหนึ่งสองจา้าสามนอจ้านอสามจ้าสาม <c oughs> มารสตูสไนดนอีสไนทเลยจ้าจ้าคนโบอีกครับอีกเนาะเอ็กบัสพี่น้องโอ้ยข่อยถอดทุ้งมือละ Noch eine. Und noch eine. Und noch eine, guck mal. Hier. Genau. Und eine. Und hier guck mal, guck mal hier, auch noch. hier guck mal. Da auch noch. Guck mal hier. Wo ist unser da da Kopf? Da das ist unser drin. Kopfchen. Da

Oh, behind it noch ein Super Oh Gott. <laughs> <laughs> wir haben ja. Wir hm? werden heute satt. Ach du Scheiße. <laughs> ben, hier ist super. Und der ist für Ben, ich meine. ดอกตูมจ้าพูดดอกนั่งพี่เนาะคุณคุณดอกนั่งเดี๋ยวพาไปเอาดอกนะโยนไปไหวน้ำกันก่อนโอ้นี่เมียงอลไรเนี่ยกระโบเมยยียงจะบอกแมน,นขึ้นกันโอ้ยอ่าวูดดอกไหนที่ไงแท้กุกม,มันอะเลสโก้ ยะม็ดนี่มันโอ้ยบะมีอีบ้าโอ้ยเพื่อจุ่มไงแท้ดิจุกคูเลยเป็่อนโอ้ยผุนดอกนั่งอี๋โอ้ยเจ็บเอวสองดอกก็แล้วพี่น้อง อันนี้อันนั่งกพี Enough, drip, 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 drip. ่เดีอยวดอกนั่งโอ้ยเดีดอกตูมดอกนึงเจ้าดอกตูมก่อนอ Man gibt Palazzo. Man gibt Hügel Mili, komm her. Guck mal, siehst du alle heraus. Alles sehr warm. Ai. Guck mal, der Profi, der hat nichts dabei. Handschuhe. Muss mhm. ich die abschneiden, dann wachsen sie doch wieder. Yeah. Mhm. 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 Was ja nimmt alles ist du die ja ich da ist meine Liebling wahnsinn ja klar wow <laughs> Wahnsinn